พี่กบคะเครดิตบูโรแบบไหนเราถึงจะกู้ได้อะคะพี่
คือปกติอะเวลาที่ลูกค้าเอาเอกสารมายื่นนะคะ
ค่ะ
เราจะชอบให้ลูกค้าตรวจเครดิตบูโรมาให้ดูก่อนเลยเพราะเดี๋ยวนี้จะตรวจเครดิตบูโรง่ายมากสามารถตรวจผ่านแอปธนาคารอะไรพวกนี้ได้ง่ายๆเลยคือคือกดผ่านแอปได้เลยคราวนี้เนี่ยเครดิตบูโรที่จะกู้ได้ก็คือเครดิตบูโรที่ทุกบูโรทุกตัวเนี่ยเป็นเป็นปกติคือต้องมีรหัสหนึ่งศูนย์แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่เคยมีเครดิตบูโรมาก่อนเลยคือถ้าตรวจแล้วว่างเลยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าบูโรส้ม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบูโรส้มเนี่ยก็กู้ไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อาจจะมีบางธนาคารรับ แต่ว่าก็ยากเหมือนกัน ฉะนั้นจริงๆอ่ะเราจะอยากให้ลูกค้าเคยมีเครดิตบูโรมาบ้างแล้ว เช่น มีบัตรเครดิตแล้ว หรือเคยผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างแล้วอะค่ะคราวนี้เนี่ยบูโรของลูกค้าเนี่ยแบงก์จะคำนวณรายได้เสร็จใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเอารายได้เนี่ยมาหักกับค่าใช้จ่ายในเครดิตบูโรเช่นมีผ่อนรถหมื่นสองก็หักหมื่นสองมีบัตรเครดิตกี่ใบก็หักไปตามนั้นตามเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของแบงก์แต่ว่าที่จะแนะนำให้เครดิตบูโรเนี่ยทุกตัวเป็นปกติแล้วก็บูโรส้มเนี่ยให้ไปทำบัตรเครดิตก่อนไปทำบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมาสักใบให้ธนาคารเห็นวินัยในการผ่อนชำระของเราก่อนค่ะถึงจะกู้ได้
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม